คำเตือน รายการนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิง เหมาะกับเด็กที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ควรทำตาม อย่าดราม่า
มา สวัสดีทุกๆคนด้วยครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ก็ วันนี้อยู่กับเกม คีโอพัตตานะ ค่าย pg นะครับผม <coughs> โอเค ผมเจ็บคอ มันจะเป็นโควิด ก็โอเค ผมพกทุนมาที่ ห้าพัน บาทนะ ก็โอเคฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลยนะครับผม อันดับแรกนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็ผมมีแจกที่ Telegram นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Telegram ไว้ให้แล้วกัน โอเค ก็ไปร่วมสนุกกันได้เนาะ วันนี้คีโอพัตตาผมเอาทุนมา ห้าพัน ผมจะซื้อที่เบ็ดละ ยี่สิบ บาท พันห้าร้อย แล้วกันนะ ซื้อไปเลย ผมมาซื้อ free spin ให้ดูแล้วกัน ง่ายๆเลย ผมมาคิดอะไรไม่ออกแล้วกันว่าผมจะมาทำอะไร คอนเทนต์อะไรให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ซื้อ free spin นั่นแหละง่ายๆ <coughs> นี่ไงล่ะ ง่ายๆ โดนไปเลยง่ายๆ บ้าเอ้ย ดีๆดีๆ ใจเย็นน่ะ โอเค ใจเย็นน่ะ โอ้โห เท่าไหร่อะ สองพันสองอีกอะ แย่นะทุกคน อย่างนี้แย่นะ อย่างนี้แย่นะทุกคน เพราะว่ามันจะให้ผมเล่นไหม เกิน โอ้โห ไม่เกินไปจัดอะ ไม่ไม่ให้เลยอะ แล้วก็ต้องสู้มันแล้วล่ะ เปิดห้าสิบยัดหน่อยแล้วกัน โอ้ ไปดิ หมดว่ะ โอ้โห จบไวจัด ไม่ได้กินไวนะ จบไว เดี๋ยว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 ผมไม่ยอมแล้ว ผมขอ ฝากก่อนแล้วกัน เกินไปอย่างเงี้ย คลิปมันจะจบไวเกิน ยังไม่ทันทำอะไรเลย เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่หน้า เดี๋ยวผมกลับมาเกมเดิมเลยแหละ โอ้ แย่จัด มา กลับมากลับมา เอาใหม่ เบ็ดยี่สิบ แม่งแก้แค้นหน่อยเลย ไอ้เหี้ยมันเกินไปอ่ะ ผมซื้อสามไม้มันไม่ให้ผมเล่นสามไม้เลยอ่ะ ไป สวย จัดไป สวย ทีเดียว สวย เออ อย่างเงี้ยแหละ ผมมาครับผมรีก่อน มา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  มาไปครับผม วายไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม วายไปแล้ว สวยครับผม มา แถมหน่อย scatter มาอีกตัวหนึ่งมา วายไปก่อนครับผม scatter มาอีกตัวหนึ่งลูกพ่อ scatter วายไป โอ้โห สวยงาม คูณยี่สิบห้าไปแล้วครับผม วายมา ไอ้ scatter มาอีกตัวหนึ่งอือหือ คูณไปอีก คูณยี่สิบเก้าไปแล้วครับผม สิบหกตัวไปแล้ว อืม ต่อไปอีกครับผม ต่อไปอีก ตัวสีฟ้าแพงด้วย อืม ตัวสีฟ้าต่อไป สิบเก้า ตัวคูณสามสิบเจ็ดไปแล้ว โอ้โห เอาแล้ว โอ้ย คูณยี่สิบสองตัวไปแล้ว เอาแล้ว อืม เท่าไหร่วะเนี่ยดอกเนี้ย โอ้โห ต่อไม่หยุด ยาวไม่หยุด อือหือ ดอกนี้ โอ้โห เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เก้าพัน super mega win โอ้โห เอาเรื่อง อื้อหือ มา โอ้โห ไม้เดียวทุนคืน แล้วคูณห้าสิบสามแล้วด้วย มาขอได้เล่นหน่อยเถอะ ขอติดตัวแพงๆไปหน่อยเถอะ มา นี่ละ มา นี่ละ นี่ละ ไปครับผม ไปครับผม ตัวนี้แพงด้วย อือหือ คูณหกสิบสองครับผม ห้าพันเก้า super mega win อ่ะ โอ้โห อ๋อ ไม้นี้ผมเลิก โอ้โห ได้ทุนคืนกลับมาด้วยว่ะ ของจริง เอาผมไม่ลงอ่ะ อืม โอ้โห ขนาดนี้ยัง big win อ่ะ หกร้อยห้าสิบอ่ะ เปิดสุดท้าย มาหน่อยคีโอพัตตา คีโอพัตตา ไปครับผม โอ้โห เจ็ดพันสามโอ้ย เลิก ผมได้ทุนคืนกับ โอ้โหได้กำไรนอนหนอกำไรกำไรกำไรนอนหนอ พอเลิก โอ้โห เดี๋ยวผมแจกนะ ผมแจกในเทเลแกรมนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างปักหมุดแล้วกัน โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวติดตามว่าผมจะไปเล่นเกมอะไรต่อนะ ถ้าอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแล้วก็ จะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย